สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ตะลอนทัวร์ ตะลอนธรรม สนทนากันกับทางท่านอาจารย์แห่งสันติอโศกและดิฉันกุธิดาชวนกุลนะคะนมัสการท่านอาจารย์ค่ะ
เจริญธรรมกุณธิดาชวนกุล
คือฟังท่านอาจารย์ในตอนที่แล้วก็นึกถึงการใช้ชีวิต ของมนุษย์ ที่ในยุคปัจจุบันนี้อาจจะจริงๆยุคไหนก็แล้วแต่ส่วนใหญ่ก็จะตั้งอยู่บนความประมาทใช่ไหมคะท่านอาจารย์คะ
ใช่เพียงแต่ว่าปัจจุบันนี้ มันชวนให้คนเราเกิดความประมาทง่าย
อ๋อ
คำว่าประมาทแปลว่าเชื่อถือไว้วางใจสิ่งอื่นมากกว่าตนเอง
อืม
แต่คนไม่ประมาทก็คือพยายามที่จะ สร้างความไว้วางใจให้กับตนเองมากกว่าสิ่งอื่นคนอื่น
อืม
อย่างกรณีเรานั่งรถเนี่ย เราก็ไว้วางใจคนขับรถทั้งที่เราไม่รู้จักหัวนอนปลายเท้าเขาเลยนะ
ค่ะ
เราก็ฝากไว้ความไว้วางใจให้กับเขาอะ
ฝากชีวิต อืม
เรานั่งเครื่องบินเราก็ไว้วางใจกัปตันนะ
ค่ะ
เนาะทั้งที่เราก็ไม่รู้จักหัวนอนปลายเท้าก็สักเท่าไหร่
พวกเนี่ยพอท่านอาจารย์พูดแบบนี้แอนก็นึกถึงกรณีอุบัติเหตุรถบัส ต้อง2ครั้งเลยนะคะครั้งหนึ่งเนี่ยที่เหมือนจะไปดูงานแถวแถว เส้นปาจีนนะคะแล้วล่าสุดก็มาเกิดแถวแถวบริเวณนั้นอีกเป็นอุบัติเหตุอีกเหมือนกัน
ใช่
อืม
พวกโค้ง พวกพื้นที่ ที่เกิดอุบัติเหตุบ่อย เขาจะมีป้ายว่าข้างหน้าเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง ก็หมายความว่าให้ระมัดระวัง
อืม อืม
แล้วก็บอกกับตนเองว่า จงมีชีวิตที่ มีสติสัมปชัญญะ และตั้งตนอยู่บนความไม่ประมาท
อืม
จงมีสติสัมปชัญญะตั้งตนอยู่บนความไม่ประมาท
ค่ะ เพราะว่าอย่างเคสรถบัสล่าสุดเนี่ยเห็นว่าปกติคนขับเขาจะต้องมีจังหวะช่วงการพักรถการเปลี่ยนการอะไรแนวๆเนี้ยค่ะเพราะว่ามันจะมีความล้าอยู่แล้วขับรถมาระยะไกลอะแต่รู้สึกว่าเหมือนจะไม่ได้มีการเปลี่ยนหรือว่าหยุดพักรถอะไรแบบเนี้ย
จริงๆอาตมาว่าคนนั่งรถเนี่ยจะไปฝากความไว้วางใจให้กับคนขับรถทั้งหมดไม่ได้ เราต้องสร้างองค์ประกอบให้เขาได้พักผ่อนด้วย ยกตัวอย่างเช่นเมื่อวานนี้ อาตมาเดินทางไปอ่างทองโดยมีคนที่ขับรถได้2คนนะ คนแรกขับพาอาตมาไปจากกรุงเทพ ไปถึงอ่างทอง แล้วต่อจากนั้นก็จะต้องไปตระเวนทำธุระเยี่ยม พื้นที่ต่างๆบริเวณใกล้เคียงนะ อาตมาไม่ให้คนขับรถคนแรกขับ อาตมาสั่งให้เขาไปนอนนะ
อืม
แล้วอาตมาให้คนขับรถที่สองเนี่ยขับพาอาตมาไปทำธุระบริเวณรอบข้างใกล้เคียงนะ อาตมามีความรู้สึกแบบนี้ตั้งหลายครั้งแล้ว เพราะว่าก่อนหน้านี้พระ สังกัดวัดเดียวกันกับอาตมาแต่ท่านอยู่นครสวรรค์ ท่านประสบอุบัติเหตุแล้วก็ รถที่ท่านนั่งอยู่เนี่ยชนรถที่จอดอยู่ข้างทาง
รถที่ท่านนั่งอยู่ชนรถอ๋อ
ชนรถที่จอดอยู่ข้างทาง
เออเคสแบบเนี้ยก็มีหลายกรณีนะคะเมื่อไม่กี่วันแถวๆน่าจะเส้นแถวๆชลบุรีก็เป็นแบบเนี้ยก็คือรถจอดเปลี่ยนผ้าอ้อมเด็กอะไรประมาณเนี้ย
ใช่ใช่ใช่
ก็คือชน
ก็ปรากฏว่าพอชนเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเนี่ย พระรูปนี้ก็ถูกรถที่ว่านั้นน่ะ อัด จนกระทั่งหัวสมองเนี่ยได้รับ ผลกระทบและในที่สุดท่านก็มรณภาพ
โอ้
อาตมาไปรับศพท่านที่จังหวัดนครสวรรค์
โอ้
และตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาอาตมาก็บอกกับตนเองว่า เราจะต้องเข้มงวดกับคนขับรถนะหนึ่งอย่าให้เขา ขาดการพักผ่อน และอาตมาก็เป็นคนจัดการเลย
อืม
หลังจากที่อาตมาให้คนขับรถที่หนึ่งพักผ่อนแล้วอาตมาก็ไปธุระกับคนขับรถที่สอง จากนั้นเสร็จสรรพกลับมาก็คนขับรถที่หนึ่งก็มาขับรถกลับกรุงเทพสอบถามเขาเมื่อกี้คุณได้หลับไหมเขาบอกไม่ได้หลับหรอกแต่ได้ผ่อนคลาย ได้นอนนะ
อืม อืมอืม
อันนี้อาตมาก็ภูมิใจพอใจแล้ว ที่อาตมาไม่ใช้คนขับรถแบบหัวทิ่ม
อืม อืม
แล้วอาตมาก็รู้สึกว่าตัวเองกำลังรักษาความปลอดภัยให้กับตนเอง
อืม
คือการไปไหนมาไหนเนี่ยอย่าไปฝาก ความไว้วางใจกับคนอื่นทั้งหมด
อือฮึ
ต้อง บริหารจัดการต้องดูแล เธอทราบไหมว่าอาตมาเองไปไหนเนี่ย ถ้าคนขับรถยกหูโทรศัพท์พูดในระหว่าง
อืม
จะถูกอาตมาขอร้อง
อืม
ว่ากรุณาอย่าทำเช่นนี้ แล้วเคยมีกรณีถึงขนาดที่เรียกว่าคนขับรถประจำทางทำเช่นนี้ อาตมาก็ขอร้องเป็นครั้งที่หนึ่ง ขอร้องเป็นครั้งที่สอง
โอ้โฮ
พอขอร้องเป็นครั้งที่สองแล้วเขาไม่เชื่อ ขอร้องเป็นครั้งที่สามแล้วก็บอกว่าถ้าคุณยังจะรับโทรศัพท์ระหว่างขับรถอีกกรุณาจอดให้อาตมาลงข้างทางนะ
อืม
แล้วก็เคยมีกรณีเขาจอดให้อาตมาลงด้วย
อืม
แล้วอาตมาก็ลงจริงๆก็มีด้วย
ค่ะ
ทั้งหมดเนี่ย เป็นบทบาทของการจัดการเนี่ย เพื่อสร้างจิตสำนึกให้กับมนุษย์ในสังคม ว่า
อืม
ทำไมคุณปล่อยให้คนขับรถกุมชะตาชีวิตของทุกคนในรถคันนั้นน่ะ ทำไมคุณไม่มีปากมีเสียงเลยทั้งที่เป็นชีวิตของคุณนะ
ค่ะ ฟังท่านจันทร์แล้วเนี่ยแอนรู้สึกว่าแอนเป็นบุคคลผู้ซึ่งใช้ชีวิต ประมาทมากๆเลยนะคะ <chuckles> เรื่องการใช้โทรศัพท์เอยอะไรใดๆเอยเนี่ยจะถูกคนนั่งเนี่ยติติงมาตลอดแต่ก็ไม่เคยฟังเลย
ใช่
<chuckles>
ก็ไม่เห็นโลงศพไม่หลั่ง
นี่สโลแกนแอนเลยค่ะ
ไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตาเขาเรียกว่า เนื้อเน่าจึงจะรู้คุณเกลือ
อื
รู้คุณเกลือเมื่อเนื้อเน่า
อืม
มนุษย์เราจะเป็นอย่างนี้ ซึ่งตอนนี้อาตมาไม่เอาแล้ว อาตมาพยายามที่จะตั้งตนอยู่บนความไม่ประมาทคุณจะสังเกตว่าอาตมาจะมีกระดาษมีปากกาพกติดตัวตลอด
ค่ะ
และอะไรผ่านเข้ามาในชีวิตเนี่ยอาตมาจะจดไว้หมดอ่ะ
อืม
นะเพราะว่าอาตมาจะไว้ทบทวนว่าเราตกหล่นอะไรบ้างเนี่ยไหมไปงาน7วันตายบิดาของสุหลี อันนี้เลขาอาตมาเทศ1ชั่วโมงเสร็จผู้ที่ร่วมเดินทางไปด้วยก็คือท่านจันทร์ท่านเสิร์ชท่านชา พนักงานขับรถชื่อปิติ ต่อไปคุณไหมคุณกุ้ง เราไปโดยรถฟอร์จูเนอร์ใช่ไหม
อืม
เอามาทบทวนกี่ครั้งกี่ครั้งก็รู้ว่า เราไปไหนไปอะไรต่ออะไรก็ใครแวะป่าคลอง14พบทัศนี ทัศนีคือผู้หญิงคนหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆหลังอาหารสู่เมืองทองธานี
อื
ใช่ไหม
ม
แล้วก็รถฟอร์จูเนอร์ไปส่งพระเสริฐพระชาคุณกุ้งโดยพครปิติที่อ้อมน้อย นะแล้วก็บอกว่าซองค่าพาหนะ สุหลีทำบุญมา คืนให้กับสุหลีเอาไปเข้าเป็นบัญชีมูลนิธิเพื่อนช่วยเพื่อน เนี่ยอาตมาก็จะเป็นแบบนี้ คืออะไรที่ผ่านเข้ามาเจอวัด วัดหนึ่งชื่อปัญจทายิกาวาสวงเล็บวัดคลองห้าอาตมาก็จดไว้เดี๋ยวจะต้องไปรู้จักวัดนี้เนาะ แล้วก็มีคุณธีรศักดิ์โทรมาขอเทป อาตมาบอกว่าให้ติดต่อเลขาชื่อแอม เดี๋ยวอาตมาก็จะติดต่อแอมว่าเขาติดต่อมาไหมความคืบหน้าไปถึงไหนอย่างไรบ้าง อะไรอะไรที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเนี่ยเธออย่าคิดว่าเป็นเรื่องเล็กเรื่องน้อยนะ แม้กระทั่งโทรศัพท์สายหนึ่งก็สำคัญ เธอเคยไหมใครโทรมาไม่รับสาย
อ๋อประจำค่ะ
ประจำใช่ไหม
ขี้เกียจรับ
ขี้เกียจรับนั่น
อา
เรื่องบางเรื่องเนี่ยโอ้โหเป็นเรื่องสำคัญมากเลยนะถ้าไม่รับเนี่ย เป็นเรื่องแย่มากเลยเป็นเรื่องพลาดโอกาสอย่างสำคัญเลย
อ๋อ เพราะส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีใครโทรหาแอนนอกจากเจ้าหนี้ <laughs> ก็เลยไม่รับ
อ๋อ เข้าใจได้ เข้าใจได้
<laughs>
สรุปก็คือว่า ชีวิตเนี่ย จะต้องอยู่กับปัจจุบัน จะต้องอยู่กับสติสัมปชัญญะ แล้วก็จะต้องอยู่กับ สิ่งที่เราจะต้องรับผิดชอบ คือชีวิต เพราะนั้นขอให้แอนจงรับรู้ได้เถิดว่า จงยินดีพอใจกับการอยู่ต่อหน้า อยู่ตรงหน้า อยู่เดี๋ยวนี้อยู่กับวันนี้เพราะเรามีแค่วันเอ่ยวันนี้ เป็นวันที่สำคัญกว่าวันไหนแม้พรุ่งนี้มะรืนนี้ดีอย่างไร ก็ยังไม่สำคัญเท่า วันนี้
อืม
เจริญธรรม
นมัสการค่ะลาไปก่อนสวัสดีค่ะ